สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ทอมมี่เล่าให้ฟัง พอดแคสต์ที่จะเล่าเรื่องดีๆ สรุปหนังสือดีๆ เพื่อพัฒนาตัวเองและจิตใจ ให้คุณฟังสั้นๆ เข้าใจง่ายและนำไปใช้ได้จริง วันนี้ผมอยากมาแชร์หนังสือที่ให้มุมมองใหม่เกี่ยวกับความสุข และการมีชีวิตอยู่ นั่นก็คือหนังสือ The Joy of Living เขียนโดยยองแก มิงยูริมโปเช ท่านเป็นพระชาวทิเบตที่นำหลักธรรมและวิทยาศาสตร์มาผสมผสานกันอย่างลงตัว จริงๆ แล้วตอนแรกผมจะมาเล่าถึงหนังสือเรื่อง Good Vibes Good Life นะครับของ Vex King แต่ไปไปมาๆเนี่ยก็ไปเจอบทหนึ่งเรื่องการทำสมาธินะครับ และมีพูดถึงท่านยองเกในเรื่องการทำสมาธินะครับ ผมก็เลยสนใจที่จะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับท่านแล้วก็เจอหนังสือเล่มนี้ แล้วทอมมี่จะเล่าให้ฟังครับ หนังสือเล่มนี้บอกว่าความสุขเกิดจากภายในไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปค้นหา หลายคนคิดว่าความสุขมาจากเงินงานความสำเร็จหรือการมีทุกอย่างที่ต้องการ แต่ท่านยองเกอธิบายว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ภายนอก แต่จริงๆอยู่ภายในจิตใจของเราเอง ลองคิดดูนะครับ เคยไหมที่เราได้สิ่งที่ต้องการแล้วแต่ยังไม่พอใจ หรือเคยเจอคนที่ไม่มีอะไรเลย แต่กลับมีความสุขอย่างไม่น่าเชื่อคำตอบคือความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามี แต่มันขึ้นอยู่กับมุมมองและจิตใจของเราเองนะครับ หนึ่งในแนวคิดที่น่าสนใจของหนังสือเล่มนี้ก็คือว่าสมองของเราสามารถเปลี่ยนแปลงและฝึกให้เป็นสุขได้ หรือที่เรียกว่า neuroplasticity สมองของเราสามารถสร้างเส้นทางใหม่ๆในการคิดและรับรู้ได้ ถ้าเราฝึกคิดบวกมองโลกในแง่ดี สมองของเราจะค่อยๆปรับตัวและทำให้เรามีความสุขมากขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่คุณทำได้ฝึกขอบคุณทุกวัน ท่านยองเกบอกไว้ว่าหนทางแห่งความสุขคือการทำสมาธิ แต่ถ้าคุณไม่เคยทำสมาธิเลย สิ่งที่คุณทำได้เป็นอย่างแรกก็คือฝึกขอบคุณทุกวันนะครับ gratitude ความสำนึกรู้คุณ ความขอบคุณ เป็นสิ่งแรกที่ท่านยองเกบอกว่าถ้าคุณยังทำสมาธิไม่เป็นคุณทำได้ สิ่งที่คุณต้องทำทุกวันก็คือ ฝึกขอบคุณกับเรื่องเล็กๆน้อยๆทุกวัน มันสังเกตความคิดลบ และค่อยๆเปลี่ยนเป็นความคิดบวก ฝึกทำแบบนี้ไปก่อน จากนั้น step ต่อไป อาจารย์ยองเกให้ลองเขียนสิ่งที่คุณขอบคุณเกี่ยวกับชีวิตตัวเองนะครับ สัก 5 อย่างนะครับ อะไรก็ได้ง่ายๆนะครับ ลองเขียนขึ้นมา แล้วความคิดคุณจะเปลี่ยน เหมือนคุณสร้าง pattern ใหม่ในสมอง ถ้าเป็นภาษาทางแพทย์ก็คือว่าคุณสร้างเส้น neuron ใหม่นะครับ เป็นเส้นทางการเดินทางของกระแสไฟฟ้าในสมองคุณนั่นเองนะครับ โอเค กลับมาเรื่องสมาธิเหมือนเดิม เพราะว่าท่านยองเกก็บอกไว้ว่า การทำสมาธิเนี่ยมันเป็นหนทางที่ทำให้มีความสุข นะครับ สมาธิมี2แบบนะครับ แบบที่1สมาธิแบบเป็นทางการก็คือ การนั่งสมาธินั่นเองนะครับ คุณก็นั่งลงบนเบาะหลังตรง ใช้เวลาแค่5นาทีถึง1ชั่วโมงนะครับแล้วแต่ความสะดวกเลย แต่ว่าอย่าหักโหมค่อยๆทำทีละน้อย ดีกว่าฝืนทำเยอะแล้วเลิกไปนะครับ คุณจะใช้เวลาประมาณ1เดือนเพื่อสร้างนิสัย มันจะง่ายขึ้นเรื่อยๆนะครับสัปดาห์แรกๆก็จะยาก อันนี้ไม่ได้มาจากหนังสือเล่มนี้นะครับแต่ว่า จากที่ผมทราบมาถ้าเราทำอะไรติดต่อกัน21วันมันจะกลายเป็นนิสัยถาวรครับ อย่างที่2สมาธิแบบไม่เป็นทางการนะครับ คุณสามารถทำสมาธิได้ทุกที่ทุกเวลา เช่นหายใจลึกๆ 2-3 ครั้งในขณะที่ทำงาน ฝึกสังเกตลมหายใจในช่วงเวลาสั้นๆในขณะเดินทางในขณะกินข้าวหรือแม้แต่ตอนพูดคุยกับคนอื่น เทคนิคก็คือทำสั้นๆแต่บ่อยๆเหมือนหยดน้ำลงในแก้วนะครับจนมันเต็มวันหนึ่งน้ำมันก็เต็มแก้วเอง แล้วเราจะรู้ยังไงว่าเรากำลังปฏิบัติสมาธิอย่างถูกต้องนะครับ สัญญาณที่คุณบอกว่าคุณฝึกสมาธิได้ถูกต้องไม่ใช่ว่าคุณสามารถนั่งนิ่งได้แค่ไหนนะ แต่ดูจากผลลัพธ์ในชีวิตของคุณนะครับ ท่านยองเกได้บอกไว้ว่า ถ้าคุณปฏิบัติสมาธิได้ถูกต้องคุณจะสังเกตเห็นว่าคุณใจดีขึ้น เมตตากรุณามากขึ้น อารมณ์ด้านลบลดลง ความเครียดและวิตกกังวลน้อยลง มีสันติสุขมากขึ้น มองโลกในแง่ดีขึ้นและรู้สึกเป็นอิสระจากความทุกข์ครับ แล้วอย่างที่ไม่ถูกต้องล่ะครับมันเป็นยังไง ผู้ฟังเคยสังเกตกันไหมครับว่าบางคนปฏิบัติสมาธิอย่างเคร่งครัด ไปเข้าคอร์ส5วัน7วัน10วัน อันนี้ไม่ได้พูดว่าคอร์สเขาผิดนะครับแต่ว่าผู้ปฏิบัติอาจจะไม่ได้ซึมซับวิธีมาอย่างถูกต้อง เคยสังเกตกันไหมครับ บางคนเนี่ยไปปฏิบัติสมาธิกลับมา กลับมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแกว่งขึ้นแกว่งลง แถมยังหลงหลงลืมลืม อารมณ์ฉุนเฉียวควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ มีความสุขมีความสงบเฉพาะตอนที่ไปปฏิบัติ แต่พอกลับมาใช้ชีวิตประจำวันไม่สามารถใช้ชีวิตได้ สาเหตุเป็นเพราะว่าการทำสมาธิแบบสมถะมีเป้าหมายเพื่อทำให้จิตสงบแต่ในบางครั้งเนี่ย ทำให้เกิดอาการหลงลืม หรืออารมณ์แกว่งขึ้นลงได้ ซึ่งอาจจะมีสาเหตุดังนี้นะครับ ข้อที่1มีสมาธิที่แน่นเกินไป เพ่งเกินไปจดจ่อกับสมาธิเกินไปจนเกิดอุปกิเลสของสมาธินะครับ ซึ่งอันนี้อาจจะทำให้เกิดอาการหลงลืม หรือรู้สึกเหมือนจิตหลุดลอย หลายๆคนที่ทำสมาธิมากๆมีอาการนี้นะครับ สาเหตุที่2นะครับคือสมาธิไม่สมดุลกับสติ สมาธิที่ดีเนี่ยควรจะมีสติประกอบด้วย หากมีแต่สมาธิจะขาดสติจะทำให้จิตเข้าสู่ภวังค์หรือมึนงงนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้หลงหลงลืมลืมได้ และสาเหตุที่3การข่มอารมณ์แทนที่จะรู้เท่าทันนะครับ บางคนทำสมาธิเพื่อกดอารมณ์นะครับ แทนที่จะรู้เท่าทัน กดอารมณ์หมายถึงอะไร หมายถึงพอมีความคิดหรืออารมณ์เข้ามาแล้วก็ไปปัดทิ้ง แทนที่เราจะดูมันไปอย่างที่มันเป็นนะครับ มันเหมือนกับเราเอาหินไปทับก้อนหญ้าไว้นะครับ มันก็ดูเหมือนจะโอเค แต่พอเราเอาก้อนหินออก มันก็สามารถชูยอดขึ้นมาใหม่ได้ เหมือนเดิมเลยครับ อันนี้เป็นสาเหตุที่หลายๆคนที่ปฏิบัติสมาธิแล้วมีปัญหานะครับ กลับมีอาการที่อารมณ์ขึ้นลงรวดเร็วกว่าเดิมนะครับ และหนึ่งข้อที่เป็นไปได้ก็คือการปรับตัวของจิตนะครับ บางครั้งการทำสมาธิเนี่ยก็อาจจะทำให้จิตเกิดการปรับตัวอย่างรวดเร็ว ซึ่งส่งผลให้อารมณ์ไม่คงที่ในช่วงแรก แต่ถ้าเผื่อว่าคุณทำมานานแล้ว อย่างเช่นคุณปฏิบัติมาเป็นปีแล้ว แล้วคุณก็ยังเป็นแบบนี้ ก็แสดงว่าไม่ใช่ข้อนี้ครับ วิธีการแก้ไขก็คือการเพิ่มการเจริญสติเข้าไป การเจริญสติคืออะไร การเจริญสติหรือที่เรียกว่าวิปัสสนานั้น ให้เราทำควบคู่กันไปกับสมาธิ การเจริญสติ หรือที่เรียกว่าวิปัสสนา คือการฝึกจิตให้รู้ทันสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน โดยไม่ปรุงแต่งและก็หลงไปตามอารมณ์นะครับ วิธีเพิ่มการเจริญสติสามารถทำได้ดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 ฝึกสติในชีวิตประจำวันนะครับ สติไม่จำเป็นต้องฝึกเฉพาะเวลานั่งสมาธิ แต่สามารถนำมาใช้ได้ทุกกิจกรรมเลยนะครับ เราฝึกเดินอย่างมีสติได้นะครับ เหมือนเดินจงกรมอะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ต้องไปเดินจงกรมก็ได้ครับ เราเดินในชีวิตประจำวันนะครับ รู้ว่าเราก้าวซ้ายก้าวขวานะครับ กินอย่างมีสตินะครับ รู้รสชาติ รู้ว่าเรากำลังเคี้ยวอาหาร ทำงานอย่างมีสตินะครับ รู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ตรงหน้า ไม่ปล่อยให้ใจลอยฟุ้งซ่านนะครับ หรือแม้กระทั่งล้างจานซักผ้าอาบน้ำอย่างมีสตินะครับ รู้สึกถึงน้ำสัมผัสฟองสบู่และการเคลื่อนไหว ก็คือไม่ใจลอยไปนั่นเองนะครับ ผมอยากจะเพิ่มตรงนี้ว่า นี่คือสาเหตุที่ครูบาอาจารย์บอกว่า นอกจากทำสมาธิเนี่ย แล้วเราก็ต้องเดินจงกรมด้วยนะครับ เพราะว่าการเดินจงกรมเนี่ยเป็นการเจริญสติครับ แล้วเคยไหมครับ เวลาไปปฏิบัติธรรมในหลายๆที่เนี่ย เขาจะให้เราแบบทานอาหารแบบ slow motion ประมาณว่ายกช้อนขึ้น ตักเข้าปากอะไรประมาณนี้นะครับ คือให้เราอยู่กับจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำเพื่อเป็นการเจริญสติไปด้วยนะครับ เพราะว่าสติต้องทันสมาธิ มันต้อง balance กันนะครับ มันถึงจะมีประสิทธิภาพ และเราถึงจะไม่กลายเป็นคนหลงหลงลืมหรือเป็นคนที่อารมณ์แกว่งขึ้นลงได้นะครับ วิธีที่2 สังเกตความคิดและอารมณ์โดยไม่เข้าไปยึดติดนะครับ ถ้าเรารู้สึกโกรธก็ให้รู้ว่าโกรธ ฟุ้งซ่านก็รู้ให้รู้ว่าฟุ้งซ่าน ไม่ต้องพยายามไปขับไล่ความคิดหรืออารมณ์นะครับ แค่รับรู้ว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไป ทีละนิดทีละนิดเป็นการฝึกสตินะครับ สรุปการเจริญสติก็คือการรู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม มีสติรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นจริง โดยไม่ปรุงแต่งและไม่หลงไปกับความคิดนะครับ อ่ะ มาสรุปหนังสือกันนะครับ ท่านยองเกได้บอกไว้ว่าความสุขเกิดจากภายในไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปค้นหา และสมองสามารถฝึกให้มีความสุขได้ผ่านมุมมองเชิงบวก การปฏิบัติสมาธิเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราพบความสุขที่แท้จริง และก็อย่าลืมฝึกสติด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับฟังทอมมี่เล่าให้ฟังวันนี้นะครับ ถ้าคุณชอบพอดแคสต์นี้ฝากกดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับ แล้วเจอกันตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ